สอนชงมอคค่านะคะ มีวัตถุดิบอุปกรณ์อะไรบ้างมาดูกัน มีน้ำตาลทราย มีคอฟฟี่เมต มีเนสกาแฟ มีโกโก้ มีนมข้น มีนมสด มีแก้วชงนะคะ แล้วก็ขนาดแก้ว 22 ออนซ์นะคะ มีน้ำร้อน มีน้ำแข็งนะคะ เพื่อนๆที่เตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์ครบแล้ว เรามาชงพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากเนสกาแฟนะคะ 3 ช้อน 3 ช้อนนะคะ โกโก้ค่ะ 1 ช้อน คอฟฟี่เมต 2 ช้อนนะคะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ ประมาณปลายช้อนนะคะ ไม่ถึงครึ่งช้อนนะคะ เดี๋ยวมันจะหวานเกินแค่ปลายช้อนนะคะ ต่อด้วยน้ำร้อนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ คนกันเข้าเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยนมข้นนะคะ 3 ช้อน ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกที คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดแก้ว 22 ออนซ์นะคะ คลิปนี้นะคะ ใส่น้ำแข็งให้เรียบร้อย เทเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรพร้อมขายนะคะเพื่อนๆ ใส่นมสดค่ะ ปิดฝา พร้อมเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อย ขอให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ